น้ำอัญชันเลมอนแก้ว สิบหก และ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ใครสนใจสมัครเรียนสูตรชงชากาแฟเพื่อนำไปเปิดร้านเปิดคาเฟ่สุดง่าย สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทพิมพ์สนใจไว้ได้เลยค่ะ เราจะนำดอกอัญชันสดหรือแห้ง ห้า ดอกแช่น้ำร้อนไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร สูตรนี้จะต่อยอดจากเลมอนดองในน้ำเชื่อมขึ้นสูตรไว้ให้แล้วนะคะ ถ้าเราทำเลมอนดองในน้ำเชื่อมเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะ แล้วก็ต่อเป็นเมนูเครื่องดื่มได้หลายเมนูทำง่ายด้วย สูตรเอาขึ้นไว้ให้นะคะ ทั้ง สิบหก และ ยี่สิบสอง ออนซ์เราแคปหน้าจอไปได้เลยนะ เราจะตักน้ำเลมอนในโหลเลมอนดองในน้ำเชื่อมที่เราทำเอาไว้ใส่ลงไปแล้วก็เติมน้ำร้อนตามปริมาตรที่กำหนดเลยค่ะ
คะ
อันนี้เป็นชั้นล่างนะคะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วใส่เลมอนดองในน้ำเชื่อมลงไปหนึ่งชิ้นเพื่อความสวยงามค่ะ เทลงไปเป็นชั้นล่างเลย หลังจากนั้นเราก็เทน้ำอัญชันที่เราเตรียมไว้ด้านบนค่ะ น้ำอัญชันที่เหลือเก็บเอาไว้ใช้ในแก้วอื่นได้อีกนะคะแต่งด้านบนของแก้วด้วยเลมอนและอัญชันค่ะ
ตก
ก็จะทำให้เครื่องดื่มของเราเนี่ยดูสวยงามแล้วก็สามารถขายแพงขึ้นได้นะคะ ตัวนี้ต้นทุนไม่กี่บาทเองค่ะ ถ้าเราทำเลมอนดองในน้ำเชื่อมได้ เราก็ต่อยอดไปได้อีกหลายเมนูเลยค่ะ มีในห้องเรียนชงชากาแฟใครสมัครเรียนพิมพ์สนใจไว้ได้เลย